ลุงพล-ป้าแต๋นเปิดใจคดีน้องชมพู่ไม่ปฏิเสธ FC ติดตามเพราะหน้าตาดี กลับมายึดพื้นที่ข่าวอีกรอบสำหรับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสาวสมพรหลาโพหรือ ป้าแตนหลังจากที่ศาลมีการเลื่อนคดีการตายของน้องชมพู่ไปวันที่ 20 ธันวาคมงานนี้รายการ คนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เลยขอเชิญตัวทั้งคู่มานั่งเล่า พร้อมชี้แจงทุกความสงสัยถึงสาเหตุที่เลื่อนตัดสินคดีดังกล่าว พร้อมตอบคำถามถึงสาเหตุการตายที่แท้จริงและมีวันนี้ได้เพราะหลานเสียชีวิตผ่านรายการ น่าเบื่อเนอะชีวิตขึ้นลงขึ้นศาลตลอดเหนื่อยไหมคะ ลุงพลต้องทำความจริงให้สังคมได้เห็นว่าลุงป้าเป็นผู้ถูกกระทำที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมโลกปัจจุบันครับอย่าโกรธนะสรุปเธอสองคนเกี่ยวข้องสาเหตุการตายของเขาหรือเปล่า ลุงพลถ้าลุงเกี่ยวข้องก็คือในฐานะที่ลุงกับป้าเป็นลุงเขยของครอบครัว สิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาที่ผ่านมาหลักๆแล้วมีแต่ลุงที่คอยช่วยเหลือครอบครัวแม่ชมพู่ พ่อชมพู่มาโดยตลอดแต่สุดท้ายลุงกลับต้องกลายมาเป็นจำเลยของสังคมซึ่งลุงต้องพิสูจน์ตัวเอง ให้สังคมได้เห็นว่าลุงป้าบริสุทธิ์เดียนเห็นว่าลุงไปแช่งไปแขวะใครที่มานั่งว่ามาหาความแช่งขอให้ฉิบหายทำไมลุงร้อนตัวชอบกล ป้าแตนอันนั้นเป็นป้านะคะเป็นป้าจริงๆอาจจะเป็นครั้งที่สองครั้งสองออกสื่อครั้งแรก พูดอธิษฐานในใจว่าวันที่ไปเซ็นรับข้อหาจำเลยที่สองก็เลยอธิษฐานก่อนจะเซ็นลงไปว่า คนที่ทำให้เราได้มาเซ็นยอมรับข้อหาเป็นจำเลยที่สองถ้าใครเกี่ยวข้อง ขอให้เขาได้รับผลกรรมที่เขาทำกับเรา เดียนถามจริงๆน้องชมพู่เขาตายเพราะอะไรคะลุงพลถ้าถามว่าชมพู่เสียชีวิตเพราะเหตุอะไรคือการที่สังคมติดตามคดีนี้มา การที่ชมพู่เสียชีวิตเพราะเหตุใดไม่มีใครทราบเพราะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภายในครอบครัวของน้องแม่ชมพู่หรือชมพู่เองจะไปอย่างไรที่ไหนไม่มีใครรู้ คนที่ตอบได้ดีที่สุดคือพี่สาวของน้องชมพู่คือสดิ้งที่อยู่กับน้องคนสุดท้าย เหตุการณ์วันนั้นไม่มีใครรู้ว่าชมพู่ไปอย่างไรทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบตรงนั้นชมพู่เดินไปเอง หรือมีคนลักพาตัวซึ่งลุงเองก็คอยดูพฤติกรรมคนที่อยู่ในชุมชน คนที่มีเรื่องบาดหมางกับครอบครัวน้องชมพู่ซึ่งเราได้คุยกันกับพ่อแม่น้องชมพู่ในเหตุที่เกิดขึ้นมา ก่อนที่จะมีเหตุสงสัยลุงทำให้ครอบครัวเรามันห่างกันจนถึงปัจจุบัน ลุงก็ต้องพิสูจน์ว่าลุงกับป้า ไม่ใช่เป็นผู้กระทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นมาเชื่อว่าวันที่ 20 ธันวาคมจะทำให้ทุกอย่างกระจ่างขึ้นครับ คนเมาส์มอยหลานตายชีวิตดีขึ้นร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาดีนะหลานตายทำให้ลุงป้าเกิดเลย ลุงพลสำหรับลุงเองการที่มี FC ติดตามว่าลุงหน้าตาดีอันนี้ก็เรื่องจริงลุงไม่เถียง เพราะเป็นแบบนั้นจริงๆครับและก็อีกอย่างการใช้ชีวิตลุงป้าที่ไปทำตัวเหมือนดารา มีแฟนคลับเยอะแยะมากมายแต่การที่ลุงป้าหมั่นทำคุณงามความดีเลยทำให้มีผู้ใหญ่ใจดีท่านมีความเมตตาติดตามชีวิตลุงป้าทุกวันนี้ครับและอื่นๆ